อันนี้ตักเพิ่มอีกนิดนึงครับ โอเคนะ หนึ่งถาด เพราะว่าดูแล้วจะเยอะ
เอาอันนี้วางก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาแยกค่ะ
จะพอ ไม่ของ
ทันไหม
ในกล่องเกือบไป
เห็นไหม
หนังเหนียวอยู่
เหนียว
แพ็กเกจด้วย
อืม
ต้องลองคำนวณดู
ค่ะแล้วเพิ่มต้นทุนอีก
ใช่
4-5 บาท
ใช่ใช่เพิ่ม
แต่น่าจะเพิ่มราคาได้เยอะนะคะ
ครับ น่าจะเพิ่มราคาได้ดี แพ็กเกจสวยดี
มีปั๊มโลโก้ให้ด้วยนะคะ แต่
เออ
ต้องสั่งเหมือนปั๊ม
อืม
แบรนด์
เห็นเขามีแบบที่หิ้วแก้วอ่ะที่ใส่แก้วอ่ะ
อ๋อ มีเหมือนกันค่ะ
ที่เป็นอะไรนะ
เป็นเชือกกล้วยเป็น
ใช่ใช่ใช่ ที่ตามร้านกาแฟเขาใช้กันนะ ตอนนี้น่าจะได้อีกถ้วยหนึ่งนะ
ทำแป๊บเดียวเองได้ตั้งเยอะ
<laughs> เนื้อเค้กนะครับมันทำง่าย
อืม
แต่แค่ไอตอนตกแต่งมันจะเหนื่อยหน่อย
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นถาดนี้บ้างไหมครับ ผมอยากจะแยกแยกผมเพราะว่า อยากลองทดลองความหนาของอันเนี้ย
อืม อืม
อันนี้อีกอันหนึงก็ได้ฮะ เพราะว่าอันนี้เขาจะหนากว่า เหมือนไม้แบบแกะสลักเลยอ่ะ
ค่ะ บางอันลายเขาสวยมากเลย
อืม
บางอันก็ขาวจั๊วะเลยค่ะ
<laughs> เหมือนของปลอมอ่ะ
ใช่
เอา อ่ะจริงๆถ้าไม่บอกว่าเป็น ใบไม้นี่นึกว่าเป็นพลาสติกนะเนี่ย
อืม มีคำถามเยอะค่ะ
อืม
เวลา
เวลาขายใช่ไหม
ลูกค้าเห็นแล้วแบบเวลา
ขายเป็นแพ็คหรือขายเป็นชิ้นนะฮะ
ขายเป็นแพ็คค่ะแพ็คละ 50 60 70อย่างเงี้ยแพ็คนึงมี 10ชิ้น
อืม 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 พูดถึงว่าถ้าล้างแล้วเอาไปตากแดดได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าเกิดใส่อย่างของที่ ไม่เลอะมาก
อืม
หรือว่าใส่น้ำกงน้ำแกงแต่ถ้าเกิดเรากระดาษทิชชู่เช็ดอะไรเช็ดอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าล้างก็คือต้องอย่าให้เขาแช่น้ำรีบล้างเร็วๆแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ไปตากแดด
อืม
ก็จะใช้ได้ ใช้ได้จนกว่าเขาจะเสียรูปทรงแล้วเราไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็ เรื่องเชื้อราล่ะครับ
เชื้อรา ถ้า
มันแห้งมาแล้ว
มันแห้งมันสะอาดมาแล้วถ้าอยู่ในถุงอ่ะ
อืม
ก็จะอยู่ได้เป็นปีเลยค่ะหรือวางไว้เฉยๆอ่ะ
อืม
อยู่ได้สบายๆวางไว้เฉยๆอะค่ะ
อืม
อันนี้เขาผ่านความร้อยเอ้ยความร้อน
อืม
160องศา1นาที
อืม
เราก็ขึ้นรูปมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็มีเสน่ห์ของเขาก็คือกลิ่นนะ
ใช่ค่ะ
ใส่แกงใส่อะไรก็น่าจะได้
แต่ลูกค้าบอกมีกลิ่นแต่เราตอนเรา ใช้เราไม่รู้เพราะว่าคนทำเบเกอรี่เขาจะแบบมี
อ่า
จมูกของเขา
ใช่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 
ใช่ แต่ถ้าเรารู้มันไม่ได้มันไม่ได้กลิ่น เพราะว่าจมูกเราไม่เหมือนกัน
อืม
ถึงก็ทำถึงที่เลิกทำเพราะว่าเหมือนเราก็มีความติดของเราแล้วแบบ เราต้องทำตามที่เขาชอบเขาไม่ได้ชอบไอ้ที่เราทำอย่างเงี้ย
อืม สวยเขาก็สวยเราไม่เหมือนกัน
ใช่สวยเขาก็สวยเราไม่เหมือนกัน ก็เลยแบบฉันจะทำอะไรที่เราชอบแล้วคนอื่นชอบในของเราอย่างเงี้ยถึงจะซื้อ
เดี๋ยวขอ เหมือนสีฟ้าเขากับฟ้าเราอ้าวทำไมคนละฟ้ากัน
ใช่
อันนี้ไฟครับ ไฟล่างแรงหน่อยครับพี่หนุ่ม
อืม
180
180
อืม
นะครับให้ดูเทอร์โมมิเตอร์ข้างในนะครับ
อืม
ใส่ก่อน
อย่าไปเชื่อไฟข้างนอกมากให้ดูที่
มีเทอร์โมมิเตอร์ไว้ข้างในเพื่อดูไฟนะคะ
เราจะอบประมาณ
เอาละค่ะ
20 นาที
เอา20 นาทีก่อนเนาะ
ครับ ไฟ170 องศา